โคกหนองนาโมเดล คือการจัดการพื้นที่ซึ่งเหมาะกับพื้นที่การเกษตร ซึ่งเป็นการผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่ เข้ากับภูมิปัญญาพื้นบ้านที่อยู่อย่างสอดคล้องกับธรรมชาติในพื้นที่นั้นๆ โคกหนองนาโมเดล เป็นการให้ธรรมชาติจัดการตัวมันเอง โดยมีมนุษย์เป็นส่วนส่งเสริมให้มันสำเร็จเร็วขึ้นอย่างเป็นระบบ วันนี้เราไปทำความรู้จักกับเกษตรกรโครงการโคกหนองนาโมเดล พื้นที่อำเภอบ้านตากจังหวัดตากกันครับ ว่ามีความเป็นมาอย่างไร และในพื้นที่โคกหนองนามีอะไรบ้าง ไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
ครับผมนายเฉลิมภพเถาโทนะฮะ อยู่ที่ จังหวัดตากอำเภอบ้านตากนะครับตำบลทุ่งกระเชาะหมู่1บ้านดงยางนะครับ เมื่อก่อนจะเป็นเหมือนทุ่งเลี้ยงสัตว์นะครับเพราะไม่มีน้ำนะครับเป็น ไม่มีน้ำจากน้ำฝนอย่างเดียวเท่านั้นนะครับตรงนี้เนี่ยเมื่อก่อนจะมีหญ้าเยอะ นะครับแล้วก็เขาจะเอาวัวมาเลี้ยง กันในนี้ครับผม พอดีผมได้รู้จักกับพี่มานะนะครับก็คือกลุ่มเกษตรกรของโคกหนองนาด้วยกันนี่แหละ แกเป็นคนแนะนำนะครับให้มาลองสมัครโคกหนองนาดูซึ่งตัวเองเนี่ยก็มีความสนใจอยู่แล้ว ก็แกก็แนะนำมาแล้วก็ไปอบรมด้วยกันเข้าร่วมโครงการมีการปรับเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยครับก็คือตรงนี้เมื่อก่อนจะเป็นเนินเขาขึ้นไปนะครับก็จะมีการขุดสระตามแปลนของพชนะฮะพัฒนาชุมชนก็จะมีสระอยู่2ลูก1 2แล้วผมขุดเพิ่มอีก1ลูกเป็น3ลูกนะครับ ครับก็มีปลูกต้นไม้นะครับก็เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะทำปลูกผักเป็นหลักนะครับแต่ของผมเนี่ยจะเป็นลักษณะยาวๆ แล้วปลูกกันหลายๆอย่างเพื่อที่ใช้ ตัวมันเองไล่ แมลงที่ไม่ชอบอย่างเช่น ผมปลูกถั่วฝักยาวแมลงที่จะมา กินถั่วฝักยาวเราเนี่ยเจอพริกมันไม่ชอบเจอกลิ่นตะไคร้ไม่ชอบมันก็ไม่อยู่ เพี้ยที่จะมาลงพริกมันไม่ชอบกลิ่น โหระพาไม่ชอบกลิ่นกะเพรามันก็ไม่อยู่ก็อาจจะมีมาบ้างแต่ไม่ได้รุนแรงอันนี้ทำได้ประสบความสำเร็จแล้วว่ามันไม่มีจริงๆ นะครับในการปลูกหลากหลาย ในอนาคตนะครับก็เราก็จะขยายนะครับเราตอนนี้เราเริ่มทดลองปลูกก่อน เราก็ไม่รู้ว่าที่เราไปอบรมมาเนี่ย มันถูกต้องจริงหรือเปล่าเรามาลองทดลองแล้วดูแล้วลองทดลองแล้วเนี่ยโอเคได้ผลดีจริงเราก็จะขยายไปเรื่อยๆนะค่อยๆทำนะครับตอนนี้เราเริ่มปลูกพริก นะครับปลูกผักบางส่วน ปลูกมะเขือ ปลูกถั่วฝักยาวนะครับก็จะขยายไป เราอยากปลูกอะไรเราก็จะปลูกอย่างนั้นนะครับคือเราอยากทานอะไรเราก็ปลูกที่เราอยากทานนะครับแล้วก็มองตลาดเป็นเรื่องรองมา โครงการนี้นะครับ ข้อดีนะครับบอกเลยมี ที่ผมพิจารณาดู4ข้อข้อแรกเลย1เราได้ทานอาหารที่ปลอดสารเคมี พอเราทานอาหารที่ปลอดสารเคมีสุขภาพเราจะแข็งแรง นะครับไม่เป็นโรคละไม่เป็นโรคง่ายนะครับไม่ป่วยง่าย นะครับ2ลดต้นทุนเราไม่ต้องไปซื้อผัก ไม่ต้องไปซื้อปลา เราก็ใช้ชีวิตกันอยู่ในสวนของเรา นะครับให้อยู่แบบ ก็มีบางอย่างที่ไม่ต้องซื้อก็ไม่ว่ากันนะครับ3เราได้เพื่อน นะครับชาวบ้านใครผ่านไปผ่านมาดูอยากมีความรู้ก็มาคุยกัน มาขอความรู้กันมาช่วยกันนะครับแล้วก็สุดท้ายข้อที่4ข้อดีของเขาคือได้ออกกำลังกาย นะครับ1เราออกกำลังกายเรากินของดี มีเพื่อนบ้านที่ดี ก็คือสุดผมว่าดีสุดยอดแล้วครับชีวิตเราไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วก็ขอขอบคุณก่อนนะครับก็คือ ผมเนี่ยมีความสนใจด้านนี้ ทางการเกษตรนะแต่เราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเราจะเริ่มต้นจากตรงไหน คือเรามีความ ชอบแล้วล่ะเราชอบปลูกต้นไม้ชอบปลูกผักนะครับแต่ว่าเราไม่รู้ว่า เราจะทำยังไงให้ถูกต้องนะครับเราทาง พระชุมชนอำเภอบ้านตากให้โอกาสเข้ามา อบรม ศึกษาหาความรู้นะครับแล้วก็มีการสนับสนุนเรื่องขุดสระ แล้วก็ทำปรับพื้นที่ให้ นะครับก็ได้ความรู้ มาลงแปลงของเราเองนะครับแล้วก็เป็นตัวอย่างให้ชาวบ้านเขาดูนะครับเนี่ยผมว่า ทางกรมพัฒนาชุมชนเนี่ยมาถูกทางนะครับมาถูกทางแล้วก็ได้ประโยชน์จริงๆนะครับได้ประโยชน์จริงๆเหมือนผมนะผมจะแนะนำว่า ตอนแรกเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันทำแล้วมันจะดีหรือเปล่านะครับแต่ ถ้าได้ลองทำดูนะครับก็จะรู้ว่า มันก็มีทั้งดีและไม่ดีนะครับเราก็เลือกที่เหมาะสมที่เรามาทำนะครับอย่างของผมเนี่ย ตอนแรกเราไม่รู้ว่าพื้นที่เราที่เป็นดินลูกรังเนี่ยเราจะปลูกต้นไม้อะไรได้บ้าง นะครับแต่เราไปอบรมมา เรารู้วิธีการห่มดินนะครับการทำปุ๋ย หมักไม่ใช้ปุ๋ยเคมีไม่ใช้ยาฆ่าแมลง นะครับแล้วก็ดูว่ามันได้ผลตอนนี้มันเก็บไปรอบนึงแล้วเก็บผลผลิตได้มารอบนึงแล้วน่าจะได้ <coughs> ขายได้มาสัก 20,000 ถึง 30,000 บาทนะครับในรอบแรกใช้เวลาประมาณ3เดือน นะครับแล้วก็เนี่ยอยากจะให้ชาวบ้านเข้ามาดูว่า เอ๊ะที่ว่าเราทำแล้วมันเป็นดินที่ไม่น่าเหมาะสมในการปลูกพืชเนี่ยแล้วเรามาทำปลูกได้ผลก็คือถ้าทำเป็นตัวอย่างเขาดู นะครับ
ไม่เพียงแต่การจัดการพื้นที่ที่เหมาะกับการเกษตรเท่านั้น แต่ยังได้นำวิธีการผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่ มาร่วมใช้กับภูมิปัญญาพื้นบ้านให้สอดคล้องกับธรรมชาติ อีกทั้งยังเป็นศูนย์การเรียนรู้เกษตรแบบพอเพียงตามศาสตร์พระราชา จึงทำให้โครงการโคกหนองนาโมเดล อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก ประสบความสำเร็จตามโครงการโคกหนองนาโมเดลอย่างดีเยี่ยม